นะครับ น้าเจ๋งน่าจะตกแล้วปลาหลุดไปเยอะนะร้อย สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาถล่มหมายน้าเจ๋งนะครับ เขาบอกให้ลองมาดูนะเพราะว่า เขาเพิ่งมาตีไปแล้วเขาไม่มีเวลามานะครับสภาพหมาย ก็วันนี้จะใช้เป็นเม่นนะครับ ก็ตอนนี้คือผมมีอยู่ตัวใหม่เป็นหนูยางครับ หนูยางแคระตัวเล็กน่ารักครับผม วัดปลาติดง่ายมากแต่ว่า ก็ลองเอาไปตีทำคลิปไปเยอะละแต่ว่าวันนี้หาคลิปลงช่องก่อน เดี๋ยวมาดูใหม่ ลองหยอดดูนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวตีเข้าไปในคลองนี้เลยนะครับ เพราะว่า ดูดิสภาพแบบ เหมือนว่าเขาเพิ่งลอกไปอะ เหมือนปลาไล่เลย ปลาไล่นะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เดินหน้าหน่อยเนี่ย แล้วมันน้ำขึ้นเหมือนปลาไล่ไม่รู้ใช่ป่ะเดี๋ยวลองยิงยาวเลย โดนหลอก ฟังปลาแล้ว อุ้ย อุ้ย กัดโคตรระแวงเลยนะครับไม่ใช่แล้ว กัดโคตรระแวงเลยนะครับ ก็ ในที่สุดก็โดนกัดแล้วครับไฟสวยด้วยแต่ว่าโอเคกัดไม่คาบเหยื่อเลยระแวง ไม่เป็นไรนะ หมายข้างทางคนตกเยอะด้วยเมื่อวานก่อนนู้นนะเจ๋งเขามาตีไปนะ นี่ผมก็ลองมาดูนะ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าคาบก็เรียบร้อยนะ ปลาดันไม่คาบกัดตีหางเหมือนว่ากัดไม่ได้คาบเหยื่อ เดี๋ยวลองดูไม้นี้ไหมครับถ้าไม่มีก็เข้าไปดูในนะ ตรงนี้มันติดถนนกัดเลยนะ หลอกผมมาเชื่อดหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองไปดูข้างในครับ เดี๋ยวลองย้ายใหม่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเดินข้างใน ย้อน ไม่รู้ว่าลองสักไม้สองไม้ ตรงนี้มันเป็นช่องดูดน้ำขึ้นบ่อเนาะ สองไม้พอ โอ้เห็นบ้างเลย โอ้ ตีใส่น้ำแรงจัง มันโดนปลากัดไปแค่ทีเดียวนะ เจ๋งตกไปแล้วบอกให้ผมมาเลย เดี๋ยววันหลังค่อยเอาคืน เฮ้ย ข้างนอกมีขยับน้ำ เฮ้ย ปลาเรือน้ำตามเนี่ย ปลาเรือน้ำตามอยู่เหรอ โดนแล้วครับ โดนแล้ว รีบวัดเลยนะกลัวมันจะคาน มาถึงหลักมาเชือดแต่ว่ามันก็มีกัดนะครับ กัด2ทีได้มาตัวหนึ่งก็โอเคอยู่ครับถือว่า มันก็ยังกัดครับแต่ว่าตอนนี้เข้ามาน้ำน่าจะแห้งกว่านี้ครับ อันนี้ก็มาซ้ำใหม่เขาก็ใช้เป็น เม่นยางแคะครับผม ตอนนั้นก็ผมมีเหยื่อตัวใหม่อยู่2ตัวนะแต่ว่า ไอตัว มันมีตัวหนูยางครับจะเล็กกว่าเม่นหน่อยหนึ่งก็ ฝากกดติดตามนะครับ คือเหยื่อตัวนี้คือผมว่าใช้ดีมากเลยครับ หนูยางนะครับผมเอาไปตีครับโอ้โห วัดเป็นติดนะครับเดี๋ยวแล้วก็ยางตัวมันเล็กใบสเปนตีน้ำดังครับผม นี่ก็ เหยื่อตัวเก่าเนาะแล้วเหยื่อตัวใหม่ นี่ครับ ตัวจะเล็กกว่าเม่นยางแค่หน่อยนึงครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นเม่นเพราะว่าเหยื่อตัวใหม่มันยังอยู่ในขั้นตอนแบบ ผลิตนะครับก็ยังอีกนานเลยนะครับเพราะว่า มันหลาย การจะออกเหยื่อแต่ละตัวมันซับซ้อนมากคือเรา จะออกแล้วมา ปล่อยเลยมันไม่ได้ครับบางทีมัน หลายอย่างอ่ะคือถ้าใครผลิตเดี๋ยวก็อาจจะรู้ครับ ว่ามันยาก โอเคผมก็ฝากเหยื่อตัวเก่านะครับผมนี่ครับ เม่นยางแท้ครับผม ก็เป็นเหยื่อที่ วัดปลาติดง่ายเหยื่อเงียบครับกองช้าๆวัดปลากัดง่าย กับคันแอคเกียไทเทเนียมครับผม G3 ช็อค60 ปอนด์ครับผมก็หมายนี้ก็น้าเจ๋งก็บอกมาครับผมก็เลยลองมาดูครับ ลองมาเล่นๆครับแต่ว่าตกจริงครับผมได้ตัวแน่นอนใช้เป็นเม่นแคะครับผมกัดง่าย ลุยทุกหมายแล้วก็ หมาย สาธารณะครับคนตกเยอะ ใช้งานง่ายครับผมเดี๋ยวผมเม่นยางแคะ การันตีเลยฝากด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม จ้ะ โอเคผมก็เข้ามาทีหน่อยนะครับ ยังได้แค่ตัวเดียวครับปลากัดระแวงครับผมต้องทำใจหน่อยวันนี้ เขาน้าเจ๋งน่าจะตกแล้วปลาหลุดไปเยอะนะครับน้าเจ๋งน่าจะตกแล้วปลาหลุดไปเยอะนะครับ ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวพักไว้ก่อน กัดแบบ ไม่คาบเหยื่อ โคตรน่าโดนเลย ไป สองหัว โอ้โหโดน ลากลงโดนเลยนะครับ โอ้ไฟสวย ไฟสวยเลยนะครับ ไปใส่ไลน์หน้าจริงมาเยอะ ก็ <laughs> อาจจะแบบหลุดไปเยอะเหมือนกันเขาบอกว่า ปลาคนมันตกเยอะแล้วก็ปลามันกัดดีแต่ว่า น่าจะแบบ อาจจะหลุดไปเยอะก็ได้นะน้าเจ๋งอ่ะน้าเจ๋งชอบไว้ปลาหลุดนะครับแต่ไรอ่ะ นี่ครับ เป็นเม่นยางแคะครับผม เก่าแต่เก่านะบอกได้คำเดียวกัดง่ายครับผมเหยียบตัวเนี้ยคือกอช้าๆนะไม้เด็ดเลย แบบ ไม้ตายเลยอ่ะคือกอช้ากัดง่ายหมาที่แบบ ปลาเคี้ยวๆปลาระแวงลองอยากให้ลองเอามาใช้ครับ ไม่ได้โม้ในเรื่องจริงครับ ไปดูในกลุ่มผลงานของ ค่ายบอลลัวนะครับคือใครที่ยังไม่ ได้เข้าไปในกลุ่มครับก็ลองเข้าไปในเพจบอลลัวครับแล้วมันจะมีลิงก์ที่แชร์ออกมาจากกลุ่มครับลองเข้าไปดูในผลงานครับ แต่ละคนนี่แบบตึงๆทั้งนั้นครับ ได้ปลาทีกับกันเยอะมากเลยครับ ที่ก็ใช้เม่นยางแคะครับ เคสผมนี่ครับ ใช้ง่ายวัดติดง่าย บอกได้คำเดียวถ้าวัดติดง่ายแล้วคุณ ปลากัดน้อยครับบางทีมัน เปอร์เซ็นต์แบบกัด10ได้10ตัวเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าบางทีเราไปตกวันนะครับ ปลากัดไม่ถึง10ก็มีครับบางทีปลาไม่กัดบางวันปลากัด3ตัวได้3ตัวเงี้ย มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ปลากลับบ้านนะครับ ก็ฝากนะครับผมเม่นยางแคะต้องลองดูครับผม ว่าติดง่ายกว่าที่คุณคิดครับผม โอเคผมฝากด้วย ถล่มหมายนะเจ๋ง สุดยอด โอเคครับผม ก็มันจะมีท่อนที่รกๆแล้วก็ท่อนที่ไม่รกนะครับ ท่อนที่รกๆก็นะครับมันจะน่ามีตัวไหนนะครับแต่ว่ามันก็รกพอสมควรแต่ว่า เม่นแคะเอาได้นะแบบนี้ ค่อยๆเขย่า ไปหากินเลยแบบเนี้ย แบบ เป็นหมายที่แบบ ถนัดอะครับสำหรับเม่นแคะนะ แต่ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าเท่านั้นเอง เรียบร้อย โดน วิทย์ไม่ถนัดนะครับ แต่วิทย์ไปทางขวาก็กลัวจะโดนตากล้อง เฮ้ยทางซ้ายดิ ก็เลยวิทย์ไปทางขวา นี่ครับ ขอแค่สับนะครับ สับเป็นติด สโลแกนเลยครับอย่าสะกิดเดี๋ยวติดปาก นี่ครับ ค่อยๆนะหมายลุกลกแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องลากให้มันไวนะครับ ค่อยๆกระดิกกระดิกมาครับเหมือนค่อยๆแบบไต่ไปเรื่อยๆครับ ได้ตัวแน่นอนนี่ครับเม่นยางแคะครับผม ก็ไซส์ก็สวยอยู่นะไซส์ประมาณเท่าเลย 3-4 ขีดครับผม ก็ปลาไซส์กำลังนะ โอเคผมฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะกับหมายน้าเจ๋งครับ มันต้องแตกวันเนี้ย <laughs> น้าบอลมาหมดเลยคำเดียวมีแต่คนกลัวผมนะผมไปใหม่ไหนเขาก็กลัวกันเป็นอะไรไม่รู้ ผมก็ตกแบบปกตินี่แหละ หรือผมตกเก่ง พูดจะหาว่าโม้ ไม่ค่อยมีใครบอกอยากบอกหมายผมหรอกผมไปเลย แล้วบอลไปเมื่อไหร่นะ แตกตื่นโอเคครับผม ฝากแล้วผมเม่นยางแคะ สุดยอด